สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการใช้งานปุ่มกดของ LCD Keypad Shield นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปดูรายละเอียดของ Shield ตัวนี้ก่อนนะครับ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ พบว่ามีการใช้ pin 89 456789 นะครับ แล้วก็ pin 10สำหรับ Control LCD นะครับ นี่เราใช้แล้วนะครับ เราเคยใช้ไปแล้ว pin 10 คือเป็น backlight เพราะนั้นเราสามารถสั่ง on off backlight ด้วยคำสั่งดิจิตอลธรรมดานะครับ เหมือนเราสั่ง LED ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนปุ่มกดนะครับ ปุ่มกด อาจจะใช้ ปุ่ม วิธีการแบ่งแรงดันนะครับ อันนี้เป็นในรายละเอียดวงจรนะครับ ต่อเข้ากับ pin A0 เพราะนั้นจะเห็นว่ามีปุ่มกดที่เราใช้ได้ทำฟังก์ชันเมนูได้ถึง 5 ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือปุ่ม select up down left right นะครับ 5 ปุ่ม แต่เราใช้ input เพียงแค่ input เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราประหยัดนะครับ input ของ microcontroller นะครับ ทีนี้มาดูว่าแล้ว ต่อเข้า pin A0 นะครับ แต่ละปุ่มกดมีค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ปุ่มที่ กดลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ แต่ละปุ่มเนี่ยนะครับ ปุ่มที่กดลงไปจะ return ค่ามาที่ A0 อยู่ในช่วงตามตารางนี้นะครับ ก็คือ 0 ปุ่ม right 0ถึง60 นะครับ up 60ถึง200 down นะครับ200ถึง400 left 400ถึง600 select 600ถึง800 นะครับ แล้ว เราจะใช้งานกับ mBlock อย่างไร ครับ <coughs> ตอนนี้เราทำการ add extension LCD เพราะว่าเราจะทำการ แสดงผลค่าการกดออกมาที่ LCD นะครับ เราก็เริ่มนะครับใช้งาน LCD นะครับ แล้ว เราก็บอกว่าถ้าเรา จะทำการตรวจสอบปุ่มกดตามตารางนี้นะครับ เอาเริ่มจากปุ่ม right ก่อนนะครับ ปุ่ม right ก็คือ 0 ถึง 60 เพราะนั้นเราจะทำการ input ค่านะครับ แบบ analog ซึ่งเราเคย ทดลองมาแล้วนะครับ เราก็ <coughs> ทำการไปที่ pin นะครับ read analog pin A0 นี่เอามาเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้น เราจะทำการ ใช้คำสั่ง control นะครับ เพื่อตรวจสอบก็คือคำสั่ง if อันนี้เราก็เคยใช้งานแล้วนะครับ เคยใช้งานแล้วนะ ทีนี้ ปุ่มแรกก็คือ ตามนี้นะครับ ปุ่ม right ก็คือ0ถึง60 นั่นแปลว่าถ้าค่าที่อ่านมาได้ที่ A0 เนี่ย analog read อ่านมาได้น้อยกว่า 60 เนี่ย แสดงว่าปุ่ม right เนี่ยถูกกดเราก็ทำการ ตรวจสอบเลยนะครับ if ไปที่ operator นะครับ ตรงนี้เปรียบเทียบค่าเห็นไหมครับ เปรียบเทียบค่า น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า 60มันคือ ปุ่ม right ใช่ไหมครับ เราก็จะแสดงผลออกมาที่จอภาพ จอ LCD นะครับ แสดงมาที่ บอกว่ามันคือ RIGHT นะครับ right นะครับ ทีนี้ปุ่มถัดไปนะครับ ปุ่มถัดไป ปุ่ม up นะครับ ตั้งแต่ 60 ถึง 200 นะครับ 60 ถึง 200 เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ไปที่ control นะครับ ใช้คำสั่ง if then นะครับ แล้วก็ ตอนนี้จะเห็นว่า ค่าเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจาก0นะครับ แต่ปุ่ม right ไอ้ปุ่ม โทษครับ ปุ่ม up เนี่ย มีค่าตั้งแต่ 60 ถึง 200 เพราะนั้นเราจะต้องทำการเปรียบเทียบ ว่ามันมากกว่า 60 แล้วมันน้อยกว่า 200 หรือไม่นะครับ เพราะนั้นจะต้องมี 2 เงื่อนไข ในคำสั่งก็จะมีการเชื่อมเงื่อนไขนะครับ ก็คือ คำสั่ง and นะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูว่า and ยังไงนะครับ ก็ บอกว่ามันต้องน้อยกว่านะครับ กรอบนี้มานะครับ ต้องน้อยกว่า 200 ถูกไหมครับ น้อยกว่า 200 นะครับ แต่ <coughs> ต้องมากกว่านะครับ ต้องมากกว่า 60 นะครับ อันนี้เราสามารถก๊อป ของที่เราเคยใช้มาแล้วนะครับ บล็อกที่เราเคยเอามาใช้แล้วก็ก๊อปได้นะครับ <coughs> จะต้อง เข้ามารวมกันก่อนนะครับ อยู่ในนี้เห็นไหมครับ ก็คือ analog read จะต้องมากกว่านะครับ มากกว่า 60 นะครับ และเห็นไหมครับ และ and น้อยกว่า 200 มันคือปุ่ม up ถูกไหมครับ เราก็ บอกว่ามันคือปุ่ม up นะครับ ทีนี้ ปุ่ม up มันมี 2 ตัวอักษรนะครับ แต่เราพิมพ์ไปแล้ว 5 เราก็จะเผื่อไว้ เพื่อไม่ให้ ตัวอักษรเดิมมัน ค้างอยู่นะครับ ก็ทำแบบเดียวกันอย่างนี้นะครับ ไปทุกปุ่มนะครับเราก๊อปได้นะครับ นี้เราก็มาดูว่า ต่อไปปุ่ม down 200 ถึง 400 นะครับ ปุ่ม down ก็คือตอนนี้ 200 นะครับ ถึง 400 เราก็บอกว่ามันคือ down นะครับ ปุ่ม down ปุ่มถัดไป ครับ ปุ่มถัดไป left นะครับ 400 ถึง 600 นะครับ 400 ถึง 600 400 ถึง 600 ปุ่มนี้คือปุ่ม left ใช่ไหมครับ เหลือปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่มสุดท้าย ตั้งแต่ 600 นะครับ ถึง 800 นะครับ มันคือ select นะครับ มันคือปุ่ม select นะครับ ถ้า analog read มากกว่า 800 นะครับ มากกว่า 800 เราก็จะทำการ clear screen นะครับ ก็คือลบข้อความที่ เรา แสดงผลอยู่นะครับ จากนั้นก็ใส่ loop แล้วเราก็จะใส่ delay ไว้สัก ครึ่งวินะครับ เสร็จแล้ว อัปโหลดมาดูผลกันนะครับ หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ลองดู ครับกดปุ่ม select นะครับ left right up down เห็นไหมครับ ตอนนี้เราสามารถ ใช้ปุ่ม ทั้ง5ครับ เพื่อไปสร้างเมนูนะครับ หรือว่าไปสั่งงานอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตได้นะครับ เราจะนำไปใช้ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เราได้เรียนรู้วิธีการใช้งานปุ่มกดของ LCD Keypad Shield ซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้ กับ การสร้างเมนูนะครับใน โปรเจกต์งานต่างๆได้ในอนาคต สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ